เขียนแบบว่าไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
อุ้ยจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะ
อ่า แล้วดูว่าจะเป็นออ่างไหมเดี๋ยวส่องให้ดูครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปาจะระบายให้แบบหมดเลยนะ นี่หมดแล้ว ตอนนี้คุณพ่อสักไว้แล้วหนึ่งตัวครับ แต่เจ้าเปายังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะทายถูกไหมส
สวัสดีครับคุณผู้สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมเราเนี่ย
ใช่
ตอนนี้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นคุณผู้ชมแล้วเหรอ
<laughs>
เราจะมา
รีวิวของใหม่อ่ะสอบครั้งที่สอง
รีวิว นี่เฮ้ยตีลังกา อ้าวไม่ได้เฮ้ยไม่ได้แล้ว
มันทำไม
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
ดูแบบนี้
เออฮึบไม่ได้แล้ว
ก็มาถึงจะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนเราซ้อมเราได้ทุกรอบเลยใช่ไหมพอตอนทำจริงเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะโอเคครับเฮ้ยได้แล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วโอเคโอเคเฮ้ยจับปั๊บปั๊บกิ้งล่วงลงไปเลยฮึบโอ้โหเอาสวยๆสักทีหนึ่งทีนี้เฮ้อล้มไม่เป็นท่า
ต้องมีอะไรบังหน่อย
โอเคต้องมีอะไรบ้างเลยเฮ้ยได้แล้วว่ะเพื่อนๆเฮ้ยได้อีก <laughs> อยู่บนหลังมือเลยทำอะไรได้อีกโอ้เล่นสเก็ตบอร์ดอย่างนี้โอ้เอาเวลาเล่นเขาเล่นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใช้นิ้วใช้นิ้วเป็นขาใช่ไหม
ใช่ก็แบบเนี้ย
อ๋อก็คือเหมือนเหมือนขาไถไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ๋อโอเคอ่ะแล้วนอกนอกจากนี้สเก็ตบอร์ดเปายังทำอะไรได้อีกอ่ะมีแสงด้วยอ๋อโอเคโอเคอ๋อเพื่อนๆเห็นไหมเป็นตัวอะไรครับ
กระรอก
อ๋อเป็นกระรอกเหรอนี่เห็นไหมเพื่อนเป็นกระรอกน่ารักโหมันมีแสงด้วยอะหายไปแล้วว้าวเอาหายไปแล้ว
ไม่รู้เพราะจะ
อะไรแต่ว่าเราต้องจับให้มันแบบซูมเข้าซูมออกนิดนึงนะเพื่อให้มันเห็นชัดว่ามันเป็นยังไงครับนี่ไต่ไปตามกระรอกก็ไต่แขนเจ้าเปาไปเรื่อยๆเฮ้ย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 หายไปแล้ว
มันอยู่ไหน
อ่ะโอเคครับเรียบร้อยครับอันนี้ก็คือสเก็ตบอร์ดนะครับเจ้าเปาเพิ่งจะซื้อมานะครับที่โรงเรียนมีงานวันไหว้ครูแล้วก็มีตลาดนัดจำหน่ายเจ้าเปาก็เลยไปซื้อมาครับเรียบร้อยหนึ่งอันสเก็ตบอร์ดอีกหนึ่งอันครับคือปากกาเมจิกนั่นเอง
ปากกาล่องหน
ปากกาล่องหนเหรอ
ดูครับที่ผมสัก
นี่นี่นี่ไหนดู
ดูที่ผมสัก
เฮ้ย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 
ได้ไหม
เฮ้ยมือเจ้าเปาเหมือนมีลายอะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็หนูเขียนอันเนี้ยมา
รอ
ดูที่หนูเขียน
อ๋อโอเคโอเคนี่นี่
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยก็คือถ้าสมมุติว่ามันไม่โดนแสงไฟนะเพื่อนๆมันจะมองไม่เห็นครับ
เห็นที่พ่อไหม
มีไหมเฮ้ยเฮ้ยที่พ่อก็มีอะอะไรกันเนี่ย
เป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
ใครก็ไม่รู้หรอกว่าเราสักอ่ะ
อ๋อใช่ก็คือแบบถ้าแบบเปล่าๆแบบนี้จะมองอะไรไม่เห็นเลยนะเพื่อนๆดูดิไม่ไม่ไม่รู้ว่ามีรอยอะไรเลยนะแต่เดี๋ยวพอเจ้าเปาเอาไฟส่องครับเดี๋ยวดูนะครับ
เออ
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้เจ้าเปาไฟส่องให้ดูเห็นไหมมันจะมีลายอยู่อะ เฮ้ยเนี่ยครับเจ้าเปาอ่ะแวบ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 เลยอะ
นี่
แวบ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 
นี่ไฟฟ้าไฟฟ้า ในในตัวหนู
ไฟฟ้าลัดวงจร <laughs> อ๋อ อันเนี้ยไฟตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นพวกแสงตระกูลพวกแสงอินฟราเรดครับ แล้วก็คือมันสามารถส่องแล้วก็มองเห็นได้ อ่ะได้แม่แบมือให้ดูเพื่อนๆดู นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นเงาที่สะท้อนที่เปาเขียนไว้ครับ อ่ะ สมมุติว่าพ่อจะเขียน
สเก็ตสเก็ต
นี่เขียนเขียนออ่าง เขียนออ่างคือเขียนแบบว่า ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
อุ้ยจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะ
อ่า แล้วดูว่าจะเป็นออ่างไหมเดี๋ยวส่องให้ดูครับ เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มือเจ้าเปาก็กลายเป็นออ่างอะแต่ว่ายังไม่ให้เพื่อนๆเห็นนะว่าจะจะเป็นรูปแบบไหนครับ
มือยื้อยื้อ
เดี๋ยวเพื่อนๆต้องลองเดานะว่าคุณพ่อเขียนว่าอะไรนะครับ
ไม่ใช่
อ่า มาเดาครับว่าคุณพ่อสักเป็นรูปอะไรครับ อ่า เดี๋ยวให้เจ้าเปาส่องเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
I love you เหรอ
อ่าได้ดิเอาไหนไหนส่องให้เพื่อนๆชัด
I love you
R I อ่าใช่เห็นไหมคือถ้าถ้าสมมุติว่าเรามองไปแบบนี้มันไม่เห็นอะไรเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเวลาเจ้าเปาส่องให้ดูเอาส่องให้เพื่อนดูอีกรอบ
และขอไปสัก
นี่ดู I love you
I I love you
เราก็จะสามารถสักอะไรไปก็ได้ครับนี่สักไปโรงเรียนคุณครูไม่รู้ด้วย <laughs> เพราะว่าจะต้องมีอันนี้คอยส่องครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือของเล่นใหม่ของเจ้าเปาครับ ที่เจ้าเปาอ่ะเพิ่งจะได้มาคราวนี้เดี๋ยวพ่อจะเล่นเกมดีกว่าพ่อจะสักลงบนสกีบิดี้ครับ
โอ้
แล้วให้เจ้าเปาหาว่าสกีบิดี้ตัวไหน
เจ๊สัก
ที่ถูกสักกันแน่นี่ครับ ตอนนี้คุณพ่อหยิบตัวพวกเหล่าทีวีแมนคล็อกแมนแล้วก็สปีกเกอร์แมนมาเนี่ยเห็นไหมมีสปีกเกอร์แมนนะครับ มีคล็อกแมนมีคาเมล่าแมนนะครับทีวีแมนดิวแมนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือทีวีแมนอ่ะเดี๋ยวเจ้าเปาจะต้องหลับตาครับ แล้วต้องเดาครับว่าพ่อสักไว้ตัวไหนกันแน่ ตอนนี้คุณพ่อสักไว้แล้วในหนึ่งตัวครับ แต่เจ้าเปายังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหน เดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะทายถูกไหมอ่ะพ่อให้โอกาสในการเลือกทั้งหมดสามครั้งครับว่าเจ้าเปาเลือกถูกหรือผิดครับให้เจ้าเปาลองส่องก่อนก็ได้ เออว่าตัวไหนกันแน่ที่ถูก mark จุดไว้ ตามหาครับ เจอไหม เจอไหมไม่เจอ เฮ้ยไม่เจอ เอ้าตัวไหนกันแน่
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าไม่ได้สักสักตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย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 
เอ้ยตัวนี้
นี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่
ตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ไง เขาสักไว้บนตัวนี้ครับเห็นไหมเห็นลายไหม
นี่
ก็คืออยู่บนคาเมล่าแมนนั่นเองอ่ะเดี๋ยวให้ดูรอยสักที่พ่อ
อันนี้ครั้งนี้
สักไว้นี่เป็นรูปหัวใจเล็กๆ
อ่ะครั้งที่สองอันนี้หนูจะวาดหัวใจเล็กๆแต่พอห้ามสืบเลยนะแล้วก็ห้ามใช้เนี้ย
อ่ะโอเคโอเคพอต้องเดาเหรอ
ห้ามต้องเอาเดาเลยของเนี้ย
อ่ะคราวนี้ตาเจ้าเปาเป็นคน mark บ้างนะครับเดี๋ยวคุณพ่อจะเป็นคนหานะครับว่าเจ้าเปา
แต่ดู
mark ไว้ที่ตัวไหนครับตอนนี้เจ้าเปาไปทำเครื่องหมายมานะคุณพ่อจะต้องหาให้เจอว่า
ทำเครื่องหมายผิด
ทำเครื่องหมายอยู่บนที่ตัวไหนว่าตัวแรกนะครับตัวนี้มีไหม อ๋อมีรอยขีดเล็กๆตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมอ่าดูว่ามีไหมนะครับ ชื่อ เฮ้ยเอาข้างหลังข้างหลังพลิกไปพลิกไป
มีรัง
คือ ตอนนี้มีขีดที่ก้นนี่
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้มันขีดทางของมันเอง
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอแสดงว่าตัวนี้ไม่มีขีดใช่ไหม
ใช่ตัวนี้
อ่าตัวนี้ไม่มีขีดอ่ะดูตัวถัดไปครับ
ตัวนี้ให้เราก่อน
มีตัวนี้ต้องมีแน่นอนเพราะว่าพอขีดไว้เองจะมีรูปหัวใจอยู่ตรงนี้นี่จะเป่า mark เพิ่มอยู่เห็นไหมเพื่อนๆนี่มีตรงอื่นอีกไหม
โอเคตัวตัวต่อไปตัวนี้มีไหม
มีตัวนี้ก็มีเหมือนกันเดี๋ยว
ตัวตัว
ธรรมดาจะไม่มีนะครับพอส่องเข้าไปแล้วก็จะเห็นครับ
ตัวนี้ต่อไปเอ้ยเราก่อน
อ่า <laughs> ตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีเมื่อกี้พ่อเห็นแบบแบบ
เออ
ใช่ใช่เดี๋ยวดูว่าอยู่ตรงไหนนะครับ
ไหน
ไหนนะ ไหนอะ อ้าวไม่มีเหรอ
ดูหน้าจอ
อ้าวไม่มีตัวนี้ไม่มีครับเพื่อนๆอ่าตัวสุดท้ายต้องมีแน่นอนโอ้โห
ตัวสุดท้ายให้เดาเลย
อยู่ตรงหน้าจอเลยตัวเนี้ยบอกว่าเดี๋ยวจะทำหน้าจอให้มันเรืองแสงครับอ่าระบายสีหน้าจอให้หมดเลย เดี๋ยวดูว่าหน้าจอของมันจะเรืองแสงหรือเปล่านะครับ
Okay.
นี่เจ้าเปาเหมือนจะทำเครื่องหมายทั้งตัวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเรืองแสงทั้งตัวไหมเนี่ย คือขีดอย่างเงี้ยจะไม่เห็นอะไรเลยนะเพื่อนๆแบบนี้เห็นไหมเจ้าเปากำลังระบายอยู่แต่ว่าเราจะไม่เห็นหรอกครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวดูต้องส่องครับนี่อ่ะโอเค
จากตาม
นี่เริ่มดูครับ มับเข้าไปโอ้โหดู ลายเต็มตัวดูดิ โอ้โหหน้าจอขีดขีดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเปาจะระบายให้แบบหมดเลยนะ นี่หมดแล้ว แล้วพอเอาไฟออกนะมันเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะว่างเปล่าไปหมดครับแต่ว่าพอเอาไฟส่องนะ มับเข้าไปเนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมาครับ
โอ้
โอ้เนี่ยเรืองแสงทั้งตัวเจ้าเปาขีดทั้งตัว โอเคครับอันนี้ก็คือปากกาล่องหนนั่นเอง โอเคเป็นไงสนุกไหมวันนี้เจ้าเปา
ครับ
โอเคฝากบอกเพื่อนๆว่า
ไลค์ก็แชร์ช่องปลาซอยยิ่งยังไม่มา
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว